สายตาของเขานะเขามองว่าคุณคือความสดใสของโลกใบนี้ ในสายตาของเขาเขามองว่าคุณคือความสดใสของโลกใบนี้เลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากเลยอะนะถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ก็ไม่ย่อท้อมีพลังบวกมีกำลังใจดีๆ อยู่สม่ำเสมอนะทุกครั้งที่เขาได้เห็นคุณเขารู้สึกมีกำลังใจ ทุกครั้งที่เห็นคุณต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขานะเขามองว่า ทุกครั้งที่ได้เจอคุณมันเหมือนมีพลังบวกมีกำลังใจดีๆ เพิ่มขึ้นอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลานะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะเขามองว่าคุณน่าสนใจมากทุกครั้งที่เขาเหนื่อยล้า หรือว่าเหน็ดเหนื่อยหรือว่ามีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจ แต่เมื่อเขาได้เจอคุณเมื่อไหร่หรือได้เห็นคุณเมื่อไหร่ดูเหมือนมีกำลังใจดีๆ นี่อาจจะเป็นพลังงานที่คุณส่งให้เขาอย่างสม่ำเสมอและเขารู้สึกและสัมผัสได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ เขารู้สึกดีที่ได้เจอคุณได้รู้จักคุณได้เห็นคุณนะทุกครั้งที่เจอคุณมันมีพลังบวกส่งมาทำให้เขารู้สึกดี happy และมีความสุขมากๆค่ะ